รีบถอย ถอยเร็วทุกคนรีบถอยก่อน รีบวิ่ง เร็ว
หัวหน้า พวกเราถอนกำลังเถอะ
ฉันเดินไม่ไหวแล้วนายพวกนายถอนถอนกำลังก่อน
หัวหน้า
หัวหน้า
ต้องรอด เอาสารตั้งต้นกลับไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ นี่เป็นความหวังเดียวที่จะกำจัดสัตว์ประหลาดให้สิ้นซาก
หัวหน้า
เร็วเข้าถอย
เมื่อหนึ่งเดือนก่อน พวกเราได้รับคำสั่งจากองค์กร ให้มาที่ศูนย์วิจัยหนานเฟิง เพื่อเก็บตัวอย่างที่เป็นความลับกลับไป ตัวอย่างได้มาแล้ว แต่พวกเราก็ได้จ่ายค่าตอบแทนไปอย่างโหดร้าย นึกไม่ถึงว่า ฝันร้ายนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เซสเวน พวกเราต้องรีบไปแล้ว มา
ระวัง
พี่อิงเจอพวกเขาเป็นคนต่างถิ่น อิงจือทำไมต้องช่วยพวกนายไว้ด้วยแถมยังให้ฉันเฝ้านายไว้อีก ละแวกตำบลซาชิวของพวกเรารัศมีมีร้อยลี้แต่มีแต่ทะเลทราย ไม่มีต้นไม้เติบโตบวกกับด้านนอกยังมีแต่สัตว์ประหลาดแต่นายกลับรอดมาถึงตำบลซาชิวได้ <laughs> เอ้ยอ้าว เอ้ยฟื้นแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยฟื้นแล้วก็ดี
เซสเวล
ฮะเสียเสียนอะไรเอออิงเจอให้ฉันรอนายฟื้นแล้วพานายไปหาเอออิงเจอหมอนี่ฟื้นแล้ว เฮ้ยฟื้นแล้ว เฮ้ยทำอะไรนะเร็วเข้ารอนายกันอยู่นะ เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตาโถ
เฮ้ย
ปล่อยผมนะช่วยด้วย
เฮ้ยไปกันเถอะ พี่อิงจือบอกแล้วว่าไม่ให้นายออกมาทำไมนายถึงไม่เชื่อฟังล่ะฮะ
ผมไม่ได้ไม่เชื่อฟัง
ว่าสัตว์ประหลาดจะจับนายกินล่ะฮะ
ปล่อยผมลงนะ
เฮ้ย เปิดประตู เข้าไป เข้าไปสิ
คนต่างถิ่นเหรอ ใส่เสื้อผ้าอะไรน่ะฮะ
คนพวกนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงใช้ชีวิตอยู่ใต้ดิน
ไปได้แล้ว เร็วเข้า
น่าสงสัยมากเลยนะเนี่ย ใช่
เอิงเจอฟื้นแล้ว
อ่ะ
อิงเจอฉันพาเขามาแล้ว
อ่ะรีบมาจะรินให้ มามาเร็วเร็ว
นี่คือต้าถู นี่คือสี่จือ นี่คือจู้จือ ฉันชื่ออิงจือแต่เป็นใคร ทำไมถึงมาที่ตำบลซาชิวของพวกเรา
ผู้หญิงที่มาด้วยกันกับฉัน เธออยู่ไหน
นี่ ทำท่าทางอะไรของนายเหรอนายหมดสติอยู่ด้านนอกถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราช่วยนายไว้นายถูกสัตว์ประหลาดนั่นกินไปนานแล้วแถมยังทำลายกับดักของเราไปตั้งเยอะนายรู้ไหมว่าเราเสียเวลาซ่อมไปเท่าไหร่
ทำไมนายถึงไม่รู้จักแยกแยะแบบนี้
พวกนายเป็นคนวางกับดัก
เออ
ก็เพราะกับดักกระจอกนั่น ทำให้ของที่เราชิงมาแตกกระจุย รู้หรือเปล่าว่าของสิ่งนั้นมันสำคัญกับฉันมากแค่ไหน
เฮ้ย ทำท่าทางอะไรเราเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตนายนะ
ใช่
พอได้แล้วไม่รู้จักดีชั่ว คนที่นายต้องการหา อยู่ทางนั้น
เซี่ยเสวียน
เธออยู่ทางนั้นนะ ฉันทำแผลให้เธอเรียบร้อยแล้ว พักผ่อนสักระยะก็จะฟื้นตัวไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขอบคุณ
มึงสิ
เซี่ยเสวียน
ฉันไม่เป็นอะไร ต้องขอบคุณอิงจือ กับพี่หมินหลันท่านนี้ ฉันดีขึ้นมากแล้ว
ฮะ
ได้เวลาแล้ว รีบไป
เร็วเข้าเร็วเข้าไป เราไปประตูใหญ่
เร็วหน่อย
เร็ว
ปิดหน้าต่าง
ฉันไปเอง
พี่หงเซิง
อาการกำเริบอีกแล้ว
อาการกำเริบ พี่หงเซิง
ไม่เป็นไรใช่ไหม อาการกำเริบอีกแล้ว
พี่หงเซิงอดทนไว้หงเซิงพี่หมินหลันยา
หงเซิงอดทนไว้
พี่หงเซิง
พี่หงเซิง
คนพวกนี้เป็นอะไรไปเหรอ
พี่หงเซิง
อดทนไว้นะ
กินยาสิ
ยา
จะทำยังไงดีล่ะทีนี้
ไหวไหมเนี่ยฮะ หงเซิงเป็นยังไงบ้างหงเซิง
ค่อยๆ
ที่รัก ผมไม่เป็นอะไร
ดื่มยาแล้วก็น่าจะดีขึ้น
แย่แล้วพี่อิงจือสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่เราจับได้หนีไปแล้ว
หนีไปเหรอ
เฮ้ยรีบมาเถอะ
ไป
หลัน
เซเสวียน เธออยู่ที่นี่พักผ่อนซะฉันจะไปดูหน่อย
เธออย่าใจร้อนไป วางใจเถอะ ผมไม่เป็นอะไร เพื่อเขาแล้ว ผมจะต้องอดทนต่อไป วางใจ วางใจนะ
ฉันจะต้องรักษาคุณกับชาวบ้านให้หาย
สัตว์ประหลาด ระวัง มาแล้ว ระวังก่อน
ฮีโร่แล้วมันมาอีกแล้ว
ถอยไป มันมาอีกแล้วสัตว์ประหลาด
เสี่ยวเปา
อย่าไป
เสี่ยวเปารีบกลับมา
เฮ้ยระวังก่อนระวัง ระวังด้วยมีสัตว์ประหลาดระวัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เเอาช่วยกันเราช่วยกัน
ยกขึ้นมา
มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ข้าสู้ไม่ไหวหรอกข้าถอย
นายจะทำอะไร
เสียงร้องของสัตว์ประหลาดจะเรียกเพื่อนของพวกมันมา
รีบปิดหน้าต่าง
มีสัตว์ประหลาด
ตาโถดูเขาไว้
ได้
ชิงจื้อพาผู้ชาวบ้านไปที่อุโมงค์ลับ
เออครับ ทุกคนกลับไปที่อุโมงค์ลับเร็วเข้าเร็ว
ทางนี้
ไปไปตามไปเร็วเข้าเร็ว
ไปแอบก่อน ตามผมมาครับ
เร็วเข้าทุกคนเร็วเข้า
ทุกคน หลบก่อน
ไปเร็ว
อืมอืมอืม อืม โอ้โห ไปปล่อยมือนะเออ เออ
หยุดนะ
เออ
ตาโถ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยอิงจือ เขาฆ่าสัตว์ประหลาดทิ้งแล้วพี่หมินหลันจะทำวิจัยยังไงจะจะช่วยทุกคนยังไง
ฉันฆ่ามันก็เพื่อช่วยทุกคน
เหลวไหลก่อนที่นายจะมา
ตาโถ
เฮ้ย
นายเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงรู้เรื่องสัตว์ประหลาดดีขนาดนี้
ฉันเป็นนักวิจัย ของศูนย์วิจัยซีเป่ยไบโอ ทุ่มเทให้กับการวิจัยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ สัตว์ประหลาดที่พวกคุณเห็นนั่นน่ะความจริงแล้วเป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่เกิดจากความล้มเหลวของการวิจัยไวรัสในกิ้งก่าทะเลทรายมีเพียงสารตั้งต้นไวรัสถึงจะทำลายล้างการติดเชื้อในร่างกายของพวกชาวบ้านได้
ต้องไปเอาที่ไหน
ที่ฐานวิจัยเชื้อโรคหนานเฟิง ผมเคยไปที่นั่นแล้ว แล้วก็นำสารตั้งต้นไวรัสมาได้แล้วแต่ว่า ถูกกับดักของพวกคุณทำลายไปหมดแล้ว ตอนนี้สัตว์ประหลาดที่นั่นเยอะเกินไปแค่ผมคนเดียว ไม่มีทางเอาสารตั้งต้นไวรัสกลับมาได้ ในเมื่อพวกคุณต้องการมัน พวกเราร่วมมือกันได้
ทำไมฉันต้องเชื่อนายด้วย
ทำไมต้องเชื่อผมงั้นเหรอ พวกคุณมีตัวเลือกอื่นด้วยเหรอ
พวกเรามีพี่มิลันพี่มิลันก็ทำได้เหมือนกัน
พี่มิลัน ขนาดสามีตัวเองยังรักษาไม่หายจะรักษาชาวบ้านคนอื่นได้ยังไง คุณอยากเห็นพวกเขารอความตาย หรือว่าจะไปเสี่ยงตายกับผม พวกคุณตัดสินใจเถอะ
เดี๋ยวก่อน ฉันจะไปกับนาย
ห้ามไปเด็ดขาด
พ่อ พ่อมาได้ยังไง ทำไมล่ะที่เขาพูดมาก็ไม่มีปัญหานะ
ปุลิว ตอนนี้มีวิธีจะช่วยคนเหล่านี้ทำไมเราไม่ลองดูล่ะ
ด้านนอกสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดออกไปก็คือไปตาย
แต่ว่าเราก็ไม่มีวิธี
เธอลืมแล้วเหรอว่าทำไมคนพวกนี้ถึงมานอนอยู่ที่นี่
พวกคุณเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
พี่มิลันพี่มิลัน
ผมจะไปดูหน่อยนะเฮ้ย
พี่มิลัน
พี่มิลัน
น้องชายคนนี้ ตามฉันไปสถานที่ที่หนึ่งได้ไหม
พี่มิลัน พี่มิลันฉันเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มิลันแย่แล้วด้านในมีคนอาการกำเริบอีกแล้วรีบไปดูหน่อยเถอะ อิงจืออิงจือ
รีบกดตัวเขาไว้ มาดื่มยา ดื่มยา ดื่มยา ยาไปเอายามาอีก
ได้ พี่มิลัน พี่มิลันมาทางนี้หน่อย พี่มิลัน
นายป้อนยาให้เขา
พี่มิลันรีบมาเร็ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูสิอะไรดูสิดูสิอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
พี่มินลัน ขนาดสามีตัวเองยังรักษาไม่หายจะรักษาชาวบ้านคนอื่นได้ยังไง
เสี่ยว
เสี่ยวอูดื่มยากินยา
พี่มินหลัน
ดื่มลงไป
เสี่ยว เสี่ยว
เป็นไปไม่ได้ เสี่ยวอูดื่มยาดื่มยาสิ
พี่มินหลัน
เสี่ยวอูอ้าปากสิ
พี่มินหลัน พี่มินหลัน
อย่ามาถึงฉันเสี่ยวอูอ้าปาก
ตาเถอ พี่มินหลันฟังฉันพูด
พี่มิลัน
พวกนายอย่ามาแตะตัวฉัน
พี่มินหลัน
ใจเย็นหน่อยพี่มิ
อย่ามาจับ
พี่มินหลัน
ลัน
ฉันเสี่ยวอู
พี่มินหลันฟังฉันพี่มินหลัน เขาตายแล้ว
พี่มิลัน